เอาเฮียถ่ายแล้ว ครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ผมคลิปนี้ก็มาอยู่กันในเกม Phasmo นะครับผู้ชมช่วงนี้ Phasmo แม่งคนเล่นน้อยมาก <laughs> เฮียกูนี่หาห้องเป็นชั่วโมงเลยสัตว์ โอเคคุณผู้ชมก่อนเลยจะไปเล่นในเกมกันนะครับเข้าเรื่องเลยเดี๋ยวเกมกูไม่เลยจะพูดพวกก็ไปรับชมโฆษณากันเลยครับผมผมก็ขอแนะนำดีเลยนะครับเพื่อนเป็นศูนย์รวมจัดจำหน่ายตู้ควบคุมวงจรไฟฟ้ากันดูดกันรั่วกันฟ้าผ่าตัวเลือกอันดับหนึ่งคุณภาพคุ้มราคาครับเพื่อนๆมีหลายๆอย่างมากเลยนะครับผู้ชมอุปกรณ์ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นตู้คอน sumer ตู้ load center โอ้มีเบรกเกอร์อะไรเพียบเลยนะครับผู้ชมไปเลือกซื้อกันได้นะครับติดบ้านคุณผู้ชมนะครับผมความปลอดภัยไว้ใจเราได้นะครับคุณผู้ชมถ้าหากคุณผู้ชมที่จะต้องการออกใบกำกับภาษีนะครับเพื่อนๆแจ้งทางร้านทันทีเลยนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่คุณผู้ชมสั่งซื้อสินค้านะครับคุณผู้ชม สั่งสินค้าผิดไม่รับเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆหากสินค้าที่คุณผู้ชมสั่งของมาส่งแล้วสินค้ามีความชำรุดนะครับหรือว่าเสียหายก็สามารถแจ้งเข้ามาทางแชทพร้อมภาพถ่ายได้เลยนะครับเพื่อนๆทางร้านส่งสินค้าทุกวันนะครับคุณผู้ชมยกเว้นวันอาทิตย์และวันนักขัตฤกษ์นะครับคุณผู้ชมและสุดท้ายนี้ใบรับประกันสินค้านะครับเพื่อนๆคุณผู้ชมควรอ่านเงื่อนไขการรับประกันสินค้าแต่ละชิ้นที่คุณผู้ชมซื้อไว้นะครับและเก็บใบกำกับภาษีกับใบรับประกันสินค้าไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมเราจะเก็บใบกำกับภาษีหรือว่าใบรับประกันสินค้าหรือว่าภาพถ่ายนะครับคุณผู้ชมว่าเราซื้อสินค้าจากร้านเราจริงนะเพื่อนๆเก็บไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่อุดหนุนนะจ๊ะไปเลือกดูอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆได้ที่ร้าน Shopee และ Lazada ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับคุณผู้ชมเลือกซื้อกันแล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะครับไปโอเคหลังจากรับชมโฆษณาเสร็จแล้วก็ไปเดี๋ยวเราไปเล่นเลยส่วนคำพูดคำจาเลยสุภาพขอโทษพวกมึงทุกคนขอโทษทุกคนเลยนะครับผมเออกูลนๆหน่อยนะเปิดคลิปเร็วหน่อยเราไปเจอกันในเกมเพื่อนๆเรานานแล้วเดี๋ยวแม่งออกโอเค รู้ๆกันอยู่นะแม่งมาเป็นเรียกกูไม่ตอบแล้วก็ออกไอ้สัตว์ ไปกูต้องหลอกเขากูไปเข้าห้องน้ำเนี่ยมาเปิดคลิปให้พวกมึงดูเนี่ย เจอในเกมคุณผู้ชมไป
แพทแรกๆเลยอะ
เออแผนที่อะไรกด
โอเคครับพี่ผมก็มือใหม่ดูพี่
ไปไปไปลุยลุยพวกเราหูมือใหม่ไนแมร์เลยเปล่า
โอเคครับ ไลเมย์ไปเลยพี่
โอ้ย
จัดไป
ร้องนะบอกเลยนะไปลุยเอ้ยไอไอซันนี่กับไอซันนี่ไออีกอันหนึ่งอันไหนใหญ่กว่าวะ
ไปกลัวที่ไหน อันอันที่มัน rejected มันเล็กกว่า
โอ้ยอันใหญ่ไปเลยเสียงกูเป็นที่อะไรเนี่ย ไปกดเลยทุกคนเอาไอเฮียนั่นเขายังไงนี่เขาไม่กดแล้วมันกดได้เหรอวะไอเฮียเข้ามากี่คนเนี่ยมามามา เชดโหลดเร็วโหลดเร็วเอ้ย ไฟฉายกูหาย เอาไฟฉายหายไปไหนอะกดได้ปะ
กดได้ครับกดได้
เฮ้ยผมเอาไฟฉายเอาเราใช้ไฟฉายกากเล่นเหรอ
ผมไม่เห็นไฟฉายอะ
ไอ้เหี้ยลืมซื้อยังไงวะเนี่ยเอ้ยไฟฉายกากก็ได้ปะ
ไปกระเทียนไหม
ไปลุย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  อย่างน้อยพวกเราก็เต็มที่แล้วแหละ
ผมไปกระเทียนแล้วกัน
ไอ้เหี้ย
พี่เจน
ลืมไฟฉาย ลุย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 ไปพวกเราแบบไม่ต้องกลัวอยู่แล้วแม่งเหลืองอ่อยด้วยว่ะ
หาเลยครับหาผีเลยหาผีแบบรวดเร็ว
เราต้องลุมกันสองกันละอันเนี้ย
ไปไปไปด้วยกันหมดเนี่ยแหละ
เออ แม่งกากมากเลย
เฮ้ยทางปิดพี่ไปเปลี่ยนที่
โอเคปะ เราต้องรีบหาผีเลย
ยาบอดตัวยาบอด
โอเคโอเคถ่ายเลยถ่ายเลย ค่อยๆตามกันมานะ
ไม่มีกล้องไม่มีกล้องใครมีกล้องอะ
ไปไหนอะ
อ่าในห้องโบสถ์อะ
พี่พี่ตรงนี้สามจุดสามพี่ อี เอ็ม เอฟ สองอะ
โอเคโอเคห้องไหนห้องไหน ทางไหนอะใต้ดินทางขวาเหรอ
ขวาวะ
ผมมันอยู่ทางนี้ป่ะทางขวาถ้ามองจากแมปรถหรือว่าไง
นี่นี่ฝั่งนี้แหละ
อ๋อทางนี้เหรอทางที่มาเลยดิ
ใช่ใช่
เชี่ย
อีกนิด
ใต้ดินทางขวา แม่งจะหันปะวะถ้ามันหันประตูปิดนี้แอบไหนดีวะไหนวะเนี่ย
ยี่สี่
เฮ้ย อะไรอะ
เช็คอุณหภูมินะฮะห้องนี้
เหรอ
ลองลองลองเช็คอุณหภูมิดู
เฮ้ยอะไรประตูปิดอะไรอะ
ผมเปิดพี่ตัวติ
อ๋ออ๋อ เฮ้ยเสียงอะไรวะ แม่งจะหันเปล่าวะเนี่ย
เราจะหลอนกันเองไม่ได้นะ
ตะกี้เสียงอะไรไม่รู้
อุ้ย
เฮ้ย
ใครมันร้องวะ
เออดิ นี่เหมือนกันนะ
ได้ยินต้องหลอนแต่น่าจะห้องนี้นะคิดว่า
ห้องนี้เหรอ
ใช่มันบอกห้องสี่ห้องนี้แหละ
เอ้า
เฮ้ยห้องขวาห้องขวา
มีเสียงประตู
เฮ้ยเฮียห้องนี้ เตรียมเซตเลยเตรียมเซตเลย วางก่อนวางก่อนปาปาพวกเราขึ้นก่อนขึ้นก่อนไม่น่าปลอดภัย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเซตอุปกรณ์ไปกินยาก่อนคนละขวดแล้วลงมา
ไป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 
เรารู้แล้วมันอยู่ห้องไหน
ไปแล้ว
ฉายก็ไม่มี
เฮ้ยเหี้ย เดี๋ยวเซตกล้องกัน
เอากล้องไปนะ
เอาไปก็ได้นะดูกดออฟเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ไปเอง เอ่อ
ได้ได้
ใครจะเอากล้องถ่ายรูปไปมีกล้องถ่ายรูปใช่ไหมเดี๋ยวผมถือกล้องถือดอทกับไอ้นี่ไปเอง กล้องใหญ่เอาเกลือไปก็ได้นะเอาเกลือกับไฟ ยู วี เลยก็ได้นะเกลือไปกระป๋องนึงใครสละถือมือเอาเกลือไปกระป๋องนึงแล้วก็ไฟ ยู วี ไปเอาไฟยูวี
ไปได้หมดเลย
ไปดู fingerprint ด้วย
ผมไม่มีมือถือแล้ว
ghost writing ก็มีคนเราไปแล้วใช่ไหมโอเคไปพร้อมลุย หวังว่าจะไม่หันนะเออดิไม่เป็นไรเราวิ่งขึ้นมาก็รอดละหรือไม่ก็วิ่งเข้าห้องแถวนั้นละ
แต่แต่ถ้าประตูปิดอ่ะ มันปิดทางนั้นไม่ให้เราเข้าเลยไม่ให้ออกกันนะ
เออดิ ถ้าเราวิ่งกลับเข้าไปก็ไม่น่าจะหนีรอดนะต้องแอบตามห้องแล้วแหละทีเนี้ย ใครจับดวงอ่ะใครรอดก็รอดอ่ะ ทางขวาไหนวะทางนี้เหรอ
แล้วอย่างมืดฝั่งขวาไม่ใช่เหรอฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
กูเข้าไปคนแรกนี่ปิดกูไม่เอาแล้วเนี่ย
ชิบหายแล้วเนี่ย คงต้องแอบห้องหน้าแล้ว
สัญญาเลยว่าจะวิ่งไปอีกทาง
<laughs> มันอยู่ห้องนี้ใช่ไหม
โอเค
ไอสัตว์ร้องซะ
ข้างในข้างในข้างใน
อยู่ใกล้กันหน่อยกลัวว่ะ
ลองอีก
ห้องผีนู้นแม่งร้องโคตรหลอนเลย เฮ้ยห้องไหนวะห้องนี้ปะ เฮ้ยเอา
ข้างในห้องข้างใน
ห้องนี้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 ดูกดออฟก่อน วางหลอดไว้
มี fingerprint
ฮะ
มีรอยนิ้วมือรอยนิ้วมือ
เฮ้ยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยมีรอยนิ้วมือมีรอยนิ้วมือ
รอยเท้าเลย
โอเคโอเคมี finger นะมี fingerprint นะ เอาเกลือโรยหน่อยได้ปะเกลือโรยเลยอุ้ยดังเลยเฮีย
โดนแล้วโดนแล้ว
โคตรหลอนเลย เรามี ghost writing อยู่ใช่ไหมโอเคมีมีไอ้นี่ปะเอ่อเขาเรียกว่าอะไร spirit box อะ
ที่บิดบอกไม่รู้อ่ะเอออยู่อยู่ตรงกระดาน
ผมไม่ได้หยิบมาว่ะเวรแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหยิบมา
มีอยู่ตรงกระดานอันหนึ่งอ่ะ
โอเคโอเค ไปกับผมเลยคนหนึ่งก็ได้นะเสียว
ไปกันหมดเลยแหละ
ไปด้วยกัน
ใครจะอยู่ก็อยู่ไปกันหมดเลยแหละ
เหี้ยยังหลอนเลย สัตว์เอ้ยลงกระดานใช่ไหม ขึ้นมาเอากัน อย่าเพิ่งหันนะเฮียกูยิ่งหลอนๆกับมึงอยู่ อยู่ห้องไหนวะอ๋อในห้องโบสถ์ spirit box อยู่ตรงกระดาน ตรงนี้ปะวะ เออนั่งอยู่เงี้ย โอเค
มีไหม
เฮ้ยทำไมผมหยิบไม่ได้วะอ๋อหยิบได้ละ
ของเต็มหรือเปล่า
โอเค อ่ะหยิบกระดานไปด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาของมาเตรียมแล้วกัน ไปเอา smudge stick แป๊บ
ฮัลโหล ยังยัง ไปพวกเราเดี๋ยวไปรอเพื่อนกันออกไปรอข้างนอกเดี๋ยว
เดี๋ยว ghost orb มันอยู่ข้างนอกด้วย
ฮัลโหล Are you here? Where are you? What are you doing? Ghost? Are you close? Are you close?
ลองให้อีกคนหนึ่งเอา
Hello? Ghost?
เอาแม่นะ
What are you doing? Are you here? Are you here? Ghost? Hello? Where are you? Where are you? Where are you? Ghost? What are you doing? <laughs> What are you doing? What are you doing? Ghost?
พี่ผีมันเจอ
Are you here?
ชื่อเอ้ยชื่อว่ะ
ใช่ไหมเอากล้องกล้องกล้องเอากล้องมาตั้งไว้ตรงนี้เลยวะตั้งตรงนี้หน่อยได้ไหมดูให้ดูตรงนี้เลยเนี่ยตรงผมนั่งอยู่อะ
อ้าว Twin มันไม่ใช่ choice เรานี่หว่า
เออดิ
มีแต่ mimic
Fingerprint
Poltergeist ได้ปะ ไม่น่าได้มั้ง
ต้องมีคนหนึ่งเสียสละไปดูกล้องที่รถ
อันนั้นไม่เรียกอิสระแล้วล่ะ <laughs> เต็มใจ
อันนั้นเล็กหนี <laughs> เอ้ย
เต็มใจไป
ได้นะกูเดินไปที่รถก่อนแล้วกัน เฮียโคตรหลอนเลยสัตว์ เฮียหลอนมาก ควยเฮียมา jump scare กูไม่เอานะ เดินไปที่รถก่อน โอ้ โอ้ เชี่ยอยู่ที่รถแล้วรู้สึกปลอดภัย เพื่อนเพื่อนเฮียเพื่อน ไอ้สัส เฮีย มันหัน มีคนตายไหม
ยังไม่หยุดยังไม่หยุดยังไม่
เมื่อกี้แม่งหันพอดีเลยผมเดินออกมาคุณผู้ชมเชื่อตะกี้แม่งหันมันหันในห้องนี้แหละน่าจะมีคนตายใช่ป่ะว่าเมื่อกี้เพื่อนมันเหมือนหนีไม่ทันอ่ะ
น่าจะผมว่า
ไอ้เฮียล่วงหนึ่งไอ้สัตว์
ปังกลับไปรวมที่รถก่อนก็ได้ครับ
โอเคกลับมาลงที่รถกันเลย โอเค
โอเค
ลุยต่อ ลุยต่อไม่รอแล้วนะ
เราว่าเพื่อนอยู่ไกลแน่เลยวะ แบบว่าสุดทางนู้นเลย
ไม่รู้วิ่งไปทางไหนนะแต่ว่า เห็นเห็นหลบ
แล้วเราเอากล้องมาหรือเปล่า
นะ
มานะ
เอามาอยู่นะ
โอเค
ใครเอามา
อันนี้ทางลงปะวะ ไม่ใช่นี่หว่า
เขี่ยวมาก่อน มันอยู่ขวาใช่ไหม ลงไปก็น่าจะทางขวา
หนึ่งองศา
หาเพื่อนหาเพื่อน
เราว่าสุดทาง
กูเฮียแอบไปห้องไหนวะ สัตว์เอ้ยตายตรงไหนมึงเนี่ย
อุณหภูมิศูนย์ตอนเนี้ย
ติดลบไปดิ
แม่ง แฮ่แฮ่วิ เพื่อนแอบห้องไหนวะ ห้องนี้ปะ
จะห้องไกลเลยปะ
ห้องนี้เหรอ หลังโซฟาปะ
แต่ตรงนี้แอบได้
ไม่มี
ตรงนี้แอบได้อยู่ อุ้ยเฮียแอบตรงนี้แหละ ไอสัตว์ ตัวเฮียอะไรวะเฮียโคตรหลอนอย่านะไอสัตว์อย่าเข้ามานะกูลุ้นเลยเฮียมันก็เดินไปล่อเนอะ
จะใช้งานทันทีเลย
เฮีย
crucifix หายไปแล้วอะ
เฮ้ยนี่ไง เจอแล้ว
ฮะ โอ้โหหนีไม่ทันนะเพื่อน เรียบร้อยห้อยเลย แล้วผีอะไรวะเนี่ย
ไม่ฟีดอะตัด
ไม่รู้อะดิ
choice ได้เลย
เราไปดีกว่า
ฮะ
เราไม่อยู่ละ
จะรอดูหน่อยไหมเปิดใหญ่เลย โปรโตไกด์ป่ะ
ไม่ไม่เอาละ <laughs> ไม่เอาละ
ไม่ใช่ฟีดแน่
แตะยับเลยประตูเนี่ย
ๆอ๋อ
อุ้ย ตกใจ
โปรโตไกด์ป่ะวะ
ไม่ทราบได้แล้วงานนี้
เฮียผีเฮียอะไรวะ
ใช่
crucifix เราแตกหมดละ
เออดิ
เราไม่สามารถดูได้
มางั้นเราตอบ demon ดีไหมหรือว่า poltergeist เพราะว่า crucifix มันกินแต่เยอะอยู่นะ poltergeist ไหมหรือว่าไง
แต่ poltergeist มันก็มีโอกาสเป็นอย่างนั้นได้ไงแต่ว่า เอา poltergeist ก็ได้ถ้าอย่างนั้น
เออเฮียแม่งโยนของบ่อยไป
แต่บ่อยที่หมายประตูเนี่ย
ลุยเลย poltergeist ตอบคุณผู้ชมเป็ดกดทูบเล่นละ
ปัง
Poltergeist ชัวร์ร้อยเปอร์
รอนานจัด
เฮีย ชัวร์ป้าบชัวร์ป้าบ ใช่ปะวะ ไม่ใช่ก็ต้องใช่แหละเฮียเหลืออันเดียว บอกเลยไม่ใช่ก็ต้องใช่ขอ อย่า แมลิ่ง
หักมุมทุกรอบเลย
เย้แป้วเลยสัส
ตัวเป็นไรเนี่ยยืนไม่ขึ้น
โอเคคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราปิดคลิปกันตอนนี้เลยนะครับคุณผู้ชมสรุปก็คือแมลิ่งไอ้เฮียไม่ใช่ Poltergeist
ผม
ด่าน
กูร้อง
ผมด่านนี้
เดียว
นาน
ผมไม่รู้เมื่อกี้ผมตายเลยอะ
ไอสัตว์เอ้ยโอเคครับไปเราไปเจอคลิปหน้าคุณผู้ชมส่วนคำพูดคำจาและไม่สุภาพในเกมนะครับขอโทษคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอคลิปหน้าส่วนคลิปนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดี
แต่ นั่นจริงนายไม่รู้ไม่แปลกหรอกว่านายมาใหม่ ใหม่ด้วย
ผมนึกว่าตรงนั้นมันเป็นที่แอบนะตกลงตาย
ครับผม เออเฮียล่วงเลยสัตว์
Full of jealousy, yeah, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best.